เสร็จแล้วอุปาทานนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดภพ ภพก็ทำเป็นรูปผู้หญิงกำลังท้องกำลังตั้งครรภ์ ทำไมเขาจึงทำเป็นรูปผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์ภพคือ ความมีความเป็น ภพหรือภวะหมายถึงความมีความเป็นความรู้สึกมีความรู้สึกเป็นรู้สึกมีตัวฉันมันเริ่ม แรงขึ้นชัดขึ้น ความรู้สึกเป็นตัวฉันเริ่มแรงขึ้นชัดขึ้นนะเขาจึงเปรียบเหมือนกับผู้หญิงที่กำลังท้อง ผู้หญิงท้องนี่เป็นยังไง พอเริ่มรู้สึกตัวว่าท้องธรรมชาติของผู้หญิงก็เป็นยังไง ของคนที่จะเป็นแม่ รักแล้วใช่ไหมรักลูกที่อยู่ในท้องถึงแม้จะยังไม่เคยเห็นหน้าเลยเพียงแต่เป็นก้อนเลือด ยังไม่ทันเป็นเนื้อเป็นตัวรักก็ทนุถนอมใช่ไหมคะทนุถนอมระมัดระวังรักษาผู้ใหญ่บอกยังไงพ่อแม่บอกยังไงหมอบอกยังไงก็ระมัดระวังเดินก็ค่อยๆนอนก็ค่อยๆกินก็ให้ถูกสุขภาพรักษาอารมณ์ดีๆเพื่อลูกจะได้ออกมาเป็นคนดีแข็งแรงแจ่มใส เนี่ยผู้หญิงท้องที่พยายามรักษาครรภ์ของตนเพื่อให้ปลอดภัยเพียงใดไอ้จิตที่มันมีความรู้สึกของภพเนี่ยคือความมีตัวฉันความเป็นตัวฉันมันทนุถนอมเอาไว้ ทนุถนอมไอ้ความรู้สึกเป็นตัวฉันมีตัวฉันเนี่ยเอาไว้เพราะฉะนั้นสุดท้าย มันแท้งไม่ได้นะ ไอ้คนที่ท้องผู้หญิงที่ท้องอาจจะแท้งได้แต่ว่าในปฏิจจสมุปบาทนี้เมื่อความรู้สึกที่มีฉันเป็นฉันเกิดขึ้นมันแท้งไม่ได้มันเกิดชาติเลยชาติ เกิดชาติความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนคือเป็นอัตตาคลอดออกมาเต็มที่เบ่งบานแล้วผลที่สุดมันก็ตามมาด้วยความทุกข์ ความทุกข์นี่ก็เป็นผล ไม่ว่าจะ เกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นอาการของธรรมชาติก็ไปคว้ายึดออกมาเป็นฉันเป็นของฉัน ทำไมฉันต้องแก่ทำไมพ่อฉันต้องเจ็บด้วยทำไมแม่ฉันต้องตายด้วยฉันก็ของฉันฉันก็ของฉันหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ทำไมต้องเป็นฉันด้วยทำไมต้องเป็นลูกฉันด้วยนี่แหละ แล้วปฏิจจสมุปบาทนี้สังสารวัฏนี้ก็หมุน หมุนตลอดเวลาหมุนตลอดเวลา จะหมุนเร็วหมุนช้าหมุนเหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยก็สุดแท้แต่อัตราของความรู้สึกที่มีอยู่ภายในว่าจะรุนแรงเพียงใด นี่ก็คือปฏิจจสมุปบาท ที่หมายถึงชีวิตนี้หมุนไปรอบหนึ่งก็จะบอกเราว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ไปแล้วในรอบหนึ่งรอบหนึ่งแล้วมันก็เกิดวันละหลายหลายรอบเรายังพูดไม่จบนะคะแต่ในที่นี้ก็เพื่อแสดงแต่เพียงว่า อะไรอาศัยอะไรแล้วทุกข์เกิดคราวหน้าเราจะได้พูดกันต่อไปธรรมะสวัสดีนะคะ